สวัสดีครับ ขวัญ หรรษาพาตะลอนนะครับ มื้อนี้ควายอยู่หนองผักพองครับ บ่ได้ขึ้นไปไกลมื้อนี้ อยู่หนองผักพอง งัวกะอยู่เทิงๆ ครับ ผลัดกันไปพุ้นอีกครับ นี่ก็มาหนองผักพองครับมื้อนี้ กกตาลใหญ่ กกตาดใหญ่ครับ นี่ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วครับ ก็สิไล่กลับบ้านแล้วจักหน่อยนี่นะครับ พวกงัวพวกควายก็มาอยู่นี่นะครับ หลังจากที่หายไปโดนครับ ก็บ่ได้ถ่ายครับ มื้อนี้มีเรื่องสิบอกครับ ควายแม่นี่นี่ครับ แม่ฝ้ายครับนี่ ผมมันเพิ่นขึ้นครับ ขึ้นผมก็เลยเอาไปทับควายดอนครับ 1,000 ทับควายดอน 1,000 ครับ บ่รู้ว่าสิติดหรือบ่ติดครับ สิไปนำหาควายน้อยกันครับ ควายน้อยครบบ่ เอาตัวมาใหม่ครับ จะมาครบบ่ วันนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายโดนครับ ว่าสิไล่ควายเมือ สิไปนำหาควายน้อยกันครับ แม่เฒ่าครับ ยายเฒ่า เห็นแล้วครับ เห็นควายน้อยแล้ว แต่แม่ลาวบ่เบิ่งเอา ครับ ขอ ครับออก หลีกทาง เอา บ่หลีกเฉย เป็นแม่แปะครับ แม่แปะกับลูกสาวครับนี่ สาวน้อยครับ ขี้ดื้อใหญ่ งัวหยังอะครับ พุ้นครับ งัว พุ้นครับ งัว พุ้น กำลังอยู่พุ้นครับ คลิปนี้ก็สิถ่ายบ่โดนครับ ส่ำนี้แหละครับ